นะครับ นี่เลยนะครับ จะยังเรียก
นางฟ้ามายากลนะคะเบอร์ตามนี้เลยค่ะ
ว้าเบอร์
อย่าลืมโทรมานะคะ
ว้า ว้าครับนี่ก็คือสูตรนับหนึ่งถึงยี่สิบนับเมื่อไหร่ก็ชนะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
นับหนึ่งถึงยี่สิบแข่งกันใครถึงยี่สิบแพ้
หนึ่งสอง
นับได้ไม่เกินสามเลขนะ
ไม่เกินสามค่ะ
สมมติว่าขึ้นหนึ่งสองคนต่อไปก็ขึ้นสาม หรือสามสี่สามสี่ห้าไม่ได้มันเกิน
อ๋อ
นะ แล้วจุบ ใครขึ้นก่อน หนึ่ง
สอง
สามสี่
ห้าหก
เจ็ด
แปด
เก้าสิบ
สิบเอ็ดสิบสอง
สิบสาม
สิบสี่
สิบห้าสิบหก
สิบเจ็ดสิบแปด
สิบเก้า
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ให้ขึ้นก่อนนะ
หนึ่งสอง
สามสี่
ห้าหก
เจ็ด
แปด
เก้าสิบ
สิบเอ็ดสิบสอง
สิบสาม
สิบสี่สิบห้า
สิบหก
สิบเจ็ด
สิบแปดสิบเก้า
โอ้ย
อยากรู้เทคนิคใช่ไหมครับวันนี้แฟนคลับของฟิลิปก็จะได้รู้แฟนคลับของนางฟ้ามายากลก็จะได้รู้เวลาไปกินข้าวอย่างเงี้ยนะครับเราก็เล่นกันเลยเฮ้ยเดี๋ยวแค่ยี่สิบจ่ายนะรับรองว่าคุณไม่มีทางจ่ายเลย นะครับเอาสูตรของนางฟ้ามายากลไปใช้นะครับง่ายๆนะครับง่ายๆก็อย่างนี้ ยูนก็ต้องจำสูตรเอาไว้ สูตรแล้วก็มีจูนจะต้องนับเลขนี้เลยหนึ่งสี่เจ็ดสิบสิบสามสิบหกสิบเก้าคือเราต้องตกเลขนี้เลย เราต้องจับเลขนี้ให้ได้นะอ่าสมมติขึ้นนะ หนึ่งหนึ่งสอง
สามสี่
อ่าเอาได้เลยได้เลยชนะห้า
หกเจ็ด
เออแปด
เก้าสิบ
เออสิบเอ็ดสิบสอง
สิบสาม
สามใช่ไหมสิบสี่
สิบห้าสิบหก
อ่าสิบเจ็ด
สิบแปดสิบเก้า
เห็นป่ะ เห็นยังก็คือง่ายๆครับสูตรหนึ่งสี่เจ็ดสิบสิบสามสิบหกสิบเก้าแล้วคุณก็จะชนะนะครับนี่เลยนะครับจะยังเรียก
นางฟ้ามายากลนะคะ
ว้าเบอร์
เบอร์ตามนี้เลยค่ะ อย่าลืมโทรมานะคะ
ว้า ว้าครับนี่ก็คือสูตรนับหนึ่งถึงยี่สิบนับเมื่อไหร่ก็ชนะเย้ เข้าใจแล้ว
ค่ะเข้าใจ
โอเค
สวัสดีค่ะ พวกเรานางฟ้ามายากลนะคะ วันนี้เราก็มาแสดงงานกันที่กระทรวงศึกษาธิการค่ะ
จังหวัดอะไรจังหวัดอะไร
จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ฉะเชิงเทรา